สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคน วันนี้พบกับครูผดุงศักดิ์ เผ่าตัน หรือครูบอย ในรายวิชาสุขศึกษาป หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่อง อวัยวะภายนอก จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนอธิบายความสำคัญของการดูแล รักษาอวัยวะภายนอกได้อย่างเป็นระบบ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณครูสอนเรื่องอวัยวะภายนอกคือลักษณะและหน้าที่ของอวัยวะภายนอก แต่ละชนิดไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้มาพบกับเรื่องการดูแลและรักษาอวัยวะภายนอกอย่างถูกวิธี อวัยวะที่หนึ่งคือ ผมและหนังศีรษะทำได้โดยการสระผมให้สะอาด และเช็ดผมให้แห้ง อย่างน้อยสัปดาห์ละ สามครั้ง สอง การดูแลรักษาผิวหนังทำได้โดยการอาบน้ำให้สะอาด อย่างน้อยวันละสองครั้ง คือเช้าและก็เย็น ฟอกสบู่ให้ทั่วทุกส่วนของร่างกาย ถูขี้ไคลตามซอกคอ ซอกแขน ขา และข้างลำตัวให้สะอาด ช่วยป้องกันโรคผิวหนัง สาม การดูแลรักษามือ เท้า และเล็บ มือ ต้องดูแลรักษาด้วยการล้างมือให้สะอาด ก่อนและหลังรับประทานอาหาร รวมทั้งล้างมือหลังการขับถ่ายทุกครั้ง เท้า ล้างเท้าให้สะอาด โดยถูบริเวณซอกนิ้วเท้า ฝ่าเท้า และหลังเท้าให้สะอาด แล้วเช็ดเท้าให้แห้ง เล็บมือและเล็บเท้า อาจเป็นแหล่งสะสมสิ่งสกปรกและเชื้อโรค จึงจำเป็นต้องตัดเล็บ มือและเท้าให้สั้น รักษาความสะอาดอยู่เสมอ นักเรียนยกนิ้วขึ้นมาดูสิครับ เสร็จแล้วดูที่เล็บ ใครเล็บยาวบ้างตอนนี้ เล็บยาวนะครับทำให้เชื้อโรคเข้าไปสะสมอยู่ข้างใน เล็บเรานะครับเวลาเราทานขนมทานข้าวอะไร เชื้อโรคก็จะเข้าสู่ร่างกายของเรานะครับใครเล็บยาวนะครับให้ผู้ปกครองช่วยตัดให้เลยนะครับนักเรียน สี่ การดูแลรักษาตา ทำได้ดังนี้ ทำงานเขียนหนังสือ ในที่ที่มีแสงสว่างพอดี ไม่สว่างจ้าหรือมืดจนเกินไป การอ่านหนังสือ ควรวางให้ห่างจากสายตา ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร ห้า การดูแลรักษาหู ทำความสะอาดหู โดยใช้สำลี หรือผ้าสะอาดชุบน้ำหมาดๆเช็ดช่องหูและ ใบหูเบาๆจะทำให้หูสะอาด ในข้อนี้นะครับการดูแลรักษาความสะอาดของหู เด็กๆควรให้ผู้ปกครองเป็น คนทำให้นะครับเพราะว่าเด็กๆยัง ทำไม่ได้นะครับยังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวเกิดอันตรายกับ หูหรือแก้วหูได้นะครับ หก การดูแลรักษาจมูก หนึ่ง ระวังอย่าให้จมูกกระแทกกับของแข็ง สอง ไม่ควรใช้มือ หรือของแข็ง แคะจมูกเพราะอาจทำให้เลือดกำเดาไหล สาม ถ้ามีเลือดกำเดาไหล ให้นั่งก้มหน้าเล็กน้อย ใช้มือบีบจมูก แล้วใช้ผ้าสะอาดซับเบาๆ เด็กๆคนไหนเคยเลือดกำเดาไหลบ้างครับ วิธีรักษาตอนนี้ทำได้แล้วนะครับเพราะวันนี้ครูสอนไปแล้ว การดูแลรักษาอวัยวะในช่องปาก หนึ่ง แปรงฟันอย่างถูกวิธี ให้สะอาดทั่วถึง อย่างน้อยวันละสองครั้งคือ ตอนเช้าคือตื่นขึ้นมาก่อนรับประทานอาหารเช้า และ ก่อนนอนอีกหนึ่งครั้งนะครับ มีเด็กคนไหนที่ทำเป็นประจำก็ ถือว่า ทำถูกต้องแล้วนะครับมีเด็กคนไหนที่ก่อนนอน ยังไม่ชอบแปรงฟันนะครับ ต่อไปนี้นะครับควรรักษา ช่องปากด้วยการแปรงฟันก่อนนอนด้วยนะครับ สอง ใช้ฟันให้ถูกต้องตามหน้าที่ โดยใช้ฟันบดเคี้ยวอาหารนะครับนี่คือหน้าที่ของฟัน ห้าม ใช้ฟันกัดของแข็งใดๆนะครับ เพราะอาจทำให้ฟันหักได้ สาม หลีกเลี่ยงการรับประทานลูกอม อมยิ้ม และไม่ดื่มน้ำอัดลม เพราะจะทำให้ฟันผุ เด็กคนไหนที่ชอบทานลูกอมบ้างยกมือขึ้น อมยิ้มลูกอม พวกนี้จะทำให้ฟันผุนะครับ เด็กควรหลีกเลี่ยง รับประทานสิ่งเหล่านี้นะครับ สี่ ใช้นิ้วนวดเหงือกอย่างเบามือทุกครั้งหลังแปรงฟันเสร็จ ห้า ตรวจสุขภาพปากและฟันกับทันตแพทย์อย่างน้อยปีละครั้งนะครับ เด็กคนไหนที่ยังไม่เคยตรวจสุขภาพปากและฟันนะครับ ควรให้ผู้ปกครองพาไปตรวจเช็คได้แล้วนะครับ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งสำหรับใบงานวันนี้นะครับ หลังจากนักเรียนดูคลิปวิดีโอเรื่องการดูแลรักษาอวัยวะภายนอกเสร็จแล้ว ให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้ลงในสมุด อย่าลืมเขียนโจทย์ด้วยนะครับ โจทย์ตัวนี้มีทั้งหมดอยู่ ห้า ข้อนะครับ เด็กๆทบทวนจากคลิปแล้วก็นำมาตอบคำถามในใบงานของครูนะครับสำหรับชั่วโมงนี้ก็จบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ เด็กๆอย่าลืมทำใบงานที่ครูสั่งนะครับ แล้วพบกับคุณครูผดุงศักดิ์ เผ่าตันหรือครูบอยได้ใหม่ ในสัปดาห์ต่อไปกับวิชาสุขศึกษา